นะครับรางวัลที่สอง สี่ร้อยหรือเปล่าครับน้องแดงครับ
ค่ะ ทำให้ความเข้าใจอีกนิดนึงค่ะพี่แดงคะ เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรทุกท่านนะคะ
ขอเชิญเลยตอนนี้นะ
ขอเชิญเดี๋ยวนี้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่สำนักงานจังหวัดยโสธรนะคะเริ่มแล้วอะไรพี่แดงคะ
คุณเสื้อสีส้ม
เสื้อสีส้มนะคะทุกท่านค่ะ
ขอเชิญครับ
ขอเชิญค่ะขอเชิญด้านหน้าด้านหน้าเวที
อ่า
โอเค
ตัวใหญ่ๆมายืนหนาบังมูวัดตำรวจต่อ ครับ นะครับอ่า
ขอขอบพระคุณ
นะครับต้องแล้วนะครับ
ต้องคุมต้องถอดค่ะ
หมวกถอดไหมครับ
หมวกไม่ต้องค่ะ
อ่าครับ
เสื้อสีส้มค่ะเชิญค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ
เสื้อสีส้มครับ เสื้อนอกถอดเสื้อในไม่ต้องถอด
ถ้าเสื้อในจะถอดก็ถอดเป็นการส่วนตัว อายไหมท่านคุณ
อ่ะ
ดังกว่านี้อีกนะคะตอนนี้
แล้ว
ไม่มีนะคะงานนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะห้ามมีแอลกอฮอล์เด็ดขาดอีกครั้งค่ะพี่แดงครับ
ครับ
ขอเสียงบิ๊กหน่อย เราก็จะยังอยู่ในสนามนะคะเพื่อดูการสาธิตนะคะเพราะกองเชียร์เราไม่กลัวอะไรเลยค่ะวันนี้
ครับ ครับ ครับวันนี้ไม่กลัวอะไรครับ
ไม่ว่าจะเป็นแดดเป็นในวันนี้
แดด เชิญเชิญนะครับนี่เดินทางมาถึงอีกแล้วเดินทางมาถึงแล้ว
กองเชียร์ที่เดินทางมาถึงนะคะคือบริษัท
มาในชุด เสื้อ ซาบิน่า
ซาบีน่าค่ะเชิญค่ะ
นะครับจากซาบิน่าโอ้โห
ขอเสียงต้อนรับบริษัทซาบีน่าค่ะเชิญ
เชียร์ลีดเดอร์ที่ร่วมแสดงนะครับชุดเก่งและดี To Be Number One จะประกอบไปด้วย ห้างหุ้นส่วนจำกัดยโสธรธนทรไอวอเตอร์
บริษัทซาบีน่าจำกัดมหาชน
บริษัทโรงพยาบาลนายแพทย์หาญจำกัด
กลุ่มบริษัทนานาพันธ์
และบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนสาขายโสธรครับ
ตอนนี้คะแนนกองเชียร์เราเดินแล้วนะคะ
ครับ
มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจากไหน สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครๆจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริงอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมในใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ ฝันของพวกเรา จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี to be number one
เออเออพี่น้องครับไม่ใช่ธรรมดา
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย
สถานประกอบการแปดร้อยแห่งนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อ่า
โอ้โหพี่แดงคะงานนี้
ขอบคุณครับ
ครับครับต้อง ขอขอบคุณ ผู้แสดงทุกท่านครับ ก็ผู้ว่าอยากจะเรียนว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งครับของแรงงานเราที่ปีนี้ ทั้งบริษัทซาวิน่า แล้วก็บิ๊กซีเราได้เข้าไปแข่งขันที่เมืองทองธานี ในสิ่งที่เราฝันกันเอาไว้ แล้วก็วันที่สี่นี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา ได้เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด แข่งขัน To be Number One Idol ที่ เจ เจ จตุจักร ซึ่งในวันดังกล่าวนั้นพระองค์ท่านได้ระบุมาเลยครับ ให้มีผู้ว่าสี่จังหวัดเข้าเฝ้า
นี่นี่นี่ เส้นนี้ก็พอนี่ไกลแล้วเนี่ย
โอเคนะคะ
นะถ้างั้นเลื่อนมานี่นะ เอาเริ่มตรงนั้นแหละมาอย่างนี้
ขอเชิญตัวแทนค่ะประกอบการทุกแห่ง
สามแถว
ฟังกติกาค่ะทีนี้ประชุมกันเรียบร้อยแล้วว่าว่าเราจะย่นระยะทางเข้านะคะกติกานะคะฟังนะคะ ฟังกติกานะคะ อ่ะ
ไม่เห็นแถว แถวสอง สิบคนตรงนี้สูสี สูสีนะสูสีที่ระหว่าง ซาวิน่าวาลีเทพสูสี ซาวิน่านะครับเอาซาวิน่านำนี่ ซาวิน่านำมาหน่อยหนึ่งห้ามหลุดนะครับซาวิน่านะครับซาวิน่ามาแล้วคนสุดท้ายคนสุดท้ายซาวิน่านะครับตามด้วยวาลีเทพตามด้วยวาลีเทพอ้าวไปใกล้แล้วเอา เอาแคทวันก็มาแล้วเอาหลุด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 โอ้ยหลุดหลุด หลุด เอาไปแล้วไปแล้วอ้าวมาแล้วที่หนึ่งมาแล้วคนสุดท้าย คนสุดท้ายหลุดหลุดหลุด หยุดหยุดหยุดไว้ก่อน อ่า อ่าอ่า อ่า ชุลมุนวุ่นวายนิดหน่อย อันดับสองใช่ไหม สอง ยังยังหยุดหยุด ยังอ่า หมอหาร หมอหารจะไม่ถึง
หมอหมอหารหมอหารหมอหาร
อ่า สาม สามเลยนู่น
ให้ถึงนะคะ
หมอหาร
เร็ว
เอายัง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 
เร็ว
ยัง
เร็ว
เอาหมอหาร
เร็ว
เอา เออ เอา เอาหยุดหยุดถ่ายทั้งหลังเลยนะ โอ้ยไปถ่ายทั้งหลังเนี่ยมันจะ เอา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 
โอ้โห
เอาเอาจบ
ประกาศผลหน่อยค่ะประกาศผลนิดนึง พร้อมไหมคะ
นะครับตอนนี้หมอหารนำเอาตามด้วยเอาซาบิน่าแซงวาลีเทพไปบิ๊กซี่โลกหัวหัว ซาบิน่าไปแล้วซาบิน่าไปแล้วเปลี่ยนแล้วซาบิน่าเปลี่ยนก่อนเอามีวาลีเทพเอาลงกับมีวาลีเทพตาม หมอหารกับกำลัง เอา เอาโอ้ยแรงเร็วครับแต่ซาบิน่า เอาซาบิน่าตามมาแล้ว ซาบิน่าไปไปคนสุดท้ายแล้วซาบิน่าหมอหารหมอหารคนที่สองกำลังถึงเส้น กำลังถึงเส้นนะครับตอนนี้ต้นคูณก็ตามไปวาลีเทพก็ติด เอาเอาโลตัสว่าจะไหนโลตัส โลตัสเอาบิ๊กซี่เขากลับมา หมอหารคนสุดท้ายคนที่สามไปแล้ว หมอหารคนที่สามวาลีเทพคนที่สามก็ไปแล้ว เอาคนเอาเอาโอ้โดดว่าเป็นโขงเลยจอ อ้าวอันดับที่หนึ่งไปแล้วนู่น วาลีเทพวาลีเทพอันดับอ้าวนั่นละ ต้นคูณใช่ไหมเออต้นคูณก็ได้คือกัน บิ๊กซี
บิ๊กซี
ก่อนเริ่มต้นกับ
บิ๊กซี
ต้นพร้อมก็
พร้อม
บอกนะครับ
พร้อม
กรรมการ
ไปฝั่งนู้นแล้วใช่ไหมคะ
ทางโน้นพร้อมหรือยังครับถ้ากรรมการทางโน้นพร้อมยกมือครับ
ยโสธรพร้อม
กรรมการพร้อมเลยครับคุณ
วาลีเทพพร้อม ต้นคูณพร้อม ซาบีน่าพร้อม
อ่า
พร้อม
โลตัสเรืองนกทา
พร้อม พร้อมเสียงนกหวีด
นานาพันธ์แคทวัน
ถือเป็น จุดเริ่มต้นใครไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกจากสนาม
อยู่หลังเส้น
เข้าที่
แล้ว
ระวัง
แล้วพอแล้ว
ฟาวค่ะฟาวฟาวฟาวทุกคนอยู่อยู่หลังเส้นอ่ะเข้าที่
หลังเส้นนะครับ
ระวัง
มาแล้วอ้าวซาวิน่าวะล่ะซาวิน่าวะล่ะซาวิน่านำนะครับตามด้วยโลตัสเรื่องโยธา นี่ถูกต้องเริ่มแล้ว เริ่มแล้วกำลังเปลี่ยนโลตัสเรื่องโยธาเปลี่ยนก่อนมาเนี่ยอ่ะซาวิน่านำเปลี่ยนตาม หมอหารกับกำลังเปลี่ยน กระสอบเอ้าวิ่งเอ้าเรือ ยอมแพ้กับหนังก่อน หายมาแล้ว
โอ้พี่พี่
เดี๋ยวนี้หมอหารตามด้วยฤาษีนะครับฤาษี เอา เอาเตรียมเส้นชัยนะครับเอ็กซิต้นคนที่สอง เอาต้นขึ้นมาจากไหน เอาเอา
เริ่มหลังเส้นเท่านั้น
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เริ่มหลังเส้นเท่านั้น
หมอหารไปแล้ว กำลังเข้าเส้นชัย ตามด้วยซาวิน่าเอ็กซิมไป เอาซาวิน่ากำลังแซงวารุเทพไปเอาซาวิน่าแซงแซงแซงอย่าล้มได้ละอย่าล้มได้เออน่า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  แล้วก็ตามด้วยบาดีเนี่ยเอ็กซิสเนี่ย เอา เอาให้มันฮอดเอาให้มันฮอด เอาให้มันฮอด
ต่อไปค่ะต่อไป วิ่งสองคนสามขา
ด้วยวารุเทพ วารุเทพหมอหา อ่า ยกตัวหมอก็คือพระครูแล้วก็หมอแล้วก็วารุเทพ วารุเทพ ครับ
เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนายามเขาขึ้นราคาให้ได้เงินหลายหลายพี่น้องชาวโรงงานก็ให้ได้ทุนเห็นใจ อย่ากดขี่กันหลายเฮาคนไทยเหมือนกัน เป็นกำลังใจให้พี่น้องแรงงาน
เชือก เชือกเชือกเชือกกรรมการคะ
เชือกเชือก
เชือกเชือก
เชือกครับ
ทำนี่ทำนี่
โอ้มาขนาดนี้เชือกยังเหลือไหมเชือกพี่หนูเชือก เชือก กรรมการ
แป๊บเดียวแค่เกินมาเกิน
กรรมการยังเหลือ กรรมการ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอา ซาบิน่าตัวไหนเอาเรื่องมิตรโตโต้เพลงตาม เอาเออเรื่องมิตร ซาบิน่าเหรอ
ต่อไปค่ะต่อไป
ไปก่อน อ่ะ ยืนหลังเส้นนะครับ
เชือก
แล้ววิ่งน้ำแข็งใครวิ่งน้ำแข็งซาบีน่านะครับกำลังนำคนที่หนึ่ง ซาบีน่ามาแล้ว อ้าวคู่ขี้สูสีคนที่สองของซาบีน่าวาลีเทพตามด้วย ธนพันธ์ อย่าหล่นนะครับอย่าหล่นอ้าวอย่าหล่น ซาบีน่าตามด้วยธนพันธ์ อ้าวผมอยากให้เป็นกรรมการ พร้อมหรือยัง
มาช่วยกันทีแล้วมาช่วยจับงูจับได้ตีเลย
เอา ครับ
จับได้ตีเลยอย่ามัวนิ่งใช้ตีเลย
ครับขอความกรุณาออก ไปที่
อย่ามัวนิ่งใช้ตีเลย
อ้าวเริ่มแล้วนะครับคน
มาเที่ยวมาดู
กำลังนำอยู่บริษัทซาบีน่าไปแล้ว
มาเที่ยวมาดูลำซิ่งยังงูตื่นเต้นเร้าใจแสงสีไฟวูบวาบแสงสีไฟวูบวาบเครื่องเสียงก็จ้าบสาใจเครื่องเสียงก็จ้าบสาใจ
เอา ซาบีน่าไปแล้ว โอ้โห ตอนนี้ก็เสียระหว่างซาบีน่าวารีเทพหมอหาดแล้วก็บิ๊กซีแล้วสูสีกันเป็นอย่างมาก
เสียงกลองก็ดังตึง ดนตรีก็ดังตึงตะลึกกึกกึ่งหัวงูออกลายเสียงเพลงก็ดังก้อง
คนที่สามของซาบีน่านะครับวิ่งน้ำแข็ง ประเภทหญิง
เสียงแคนแล้วก็ดังก้องรวมญาติพี่น้องมาเต้นนานญาติพี่น้องมาเต้นนาน
อ้าวซาบีน่าไปแล้วบิ๊กซีมาแดงคนที่สาม เอาวารีเทพก็กำลังไปเอ้า ไปไปเออ
หนุ่มๆแล้วก็ดี
ด้านข้างนะ
โอเคไหมคะ
อ้าว
พร้อมไหม
สักหนึ่งเมตรนะครับ
พร้อมไหมคะ ท่าฐาน
พร้อมยังครับ
ห้ามใช้มือจับโอเค
อ้าวเริ่ม มันดังแนวว่าดังเนี่ย มีดังเนี่ยว่าดังแนว อ้าว เนี่ย นักกีฬายังเราจับ อ้าววิกซี่กำลังนำโลตัส โนท่าเตะถอยหลัง เด้ง อ้าวเด้งให้นักกีฬาเด้งนะ ลูกเด้ง มาแล้วมาแล้วเอา ใกล้ใกล้เอาใกล้ อ่ะ สอง ห้ามพูด
อ่ากรรมการเก็บอุปกรณ์ค่ะกรรมการ กรรมการเก็บอุปกรณ์ค่ะเตะบอล มะเขือเตะบอลหญิง
เอาเดี๋ยว คนตี
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอาลงกันแป๊บนึง
ฟังเสียงนกหวีดนะครับ
พร้อม
เริ่มมา ไปน้ำตอนนี้ ซาวิน่านำ ตอนนี้มะเขือเตะบอลหญิงนะครับซาวิน่าเตะจะแม่น อ่ะเตะแม่นรอบมาเนี่ยซาวิน่านำตามด้วยโรงพยาบาลนายแพทย์หาร ตามมาด้วยเอากำลังสีแซงละ นานาพัฒน์นานาพัฒน์แซงก่อนนานาพัฒน์ นานาพัฒน์แซงไปแล้วสูสีสูสีซาบิน่านานาพัฒน์นายแพทย์หารสูสี นะ บิ๊กซีมาติดติดอย่าประมาทบิ๊กซีแต่ละที่กำลังตามมาเอา เอานานาพัฒน์กำลังถึงเส้นชัยนานาพัฒน์ใกล้เข้ามาแล้วนานาพัฒน์ชนะแล้วลำดับที่หนึ่งนานาพัฒน์ ซาบิน่าเอาซาบิน่าซาบิน่าว่าไงหมอหารหมอหารกับซาบิน่าเอาบิ๊กซีเอาให้ถึง